สาธารณสุขเผยแล้ว 3 ข้อที่จะทำให้พ้นการระบาดใหญ่โควิด-19 ในปีนี้ เพจ Facebook ศูนย์ข้อมูลโควิด-19 ได้ออกมาระบุข้อความว่า กระทรวงสาธารณสุขเผยสถานการณ์โควิด-19 ค่อนข้างคงตัว คาดพ้นจากการระบาดใหญ่ภายในปีนี้ด้วย 3 ปัจจัย คือเชื้อกลายพันธุ์ไม่รุนแรงเพิ่มขึ้น อัตราป่วยคงที่ และคาดการณ์การระบาดได้ ส่วนจะเป็นโรคประจำถิ่น โรคติดต่อทั่วไป หรือโรคตามฤดูกาลขึ้นกับนิยามที่แตกต่างกัน พร้อมแนะ 10 ขั้นตอนปฏิบัติดูแลตนเอง หากเป็นผู้สัมผัสใกล้ชิดสูง 1. ตรวจสอบอาการตนเอง หรือเช็คประวัติการสัมผัสใกล้ชิด หากสัมผัสมาเกิน 10 วัน ถือว่าพ้นความเสี่ยง 2. ปฏิบัติตามมาตรการ Universal Prevention 3. กักตัวเองที่บ้าน หากไม่สามารถแยกห้องนอนได้ ให้เว้นพื้นที่นอนมากขึ้น 4. ตรวจหาเชื้อด้วย ATK ครั้งที่ 1 ในช่วงวันที่ 5-6 หลังสัมผัสผู้ติดเชื้อครั้งสุดท้าย 5. หากผลเป็นลบให้กักตัวเองที่บ้านจนครบ 7 วัน 6. เฝ้าระวังสังเกตอาการ 3 วัน 7. ตรวจ ATK ครั้งที่ 2 ในวันที่ 10 นับจากวันสุดท้ายที่สัมผัสผู้ป่วย หรือกลับจากสถานที่เสี่ยง 8. หากผลเป็นลบจะจบขั้นตอนมาตรการ 7+3 9. หากผลตรวจ ATK เป็นบวกกรณีไม่มีอาการป่วย หรือป่วยเล็กน้อยให้โทร 1330 สปสช. 10. หากมีอาการป่วยโทรประสานผู้ติดตามอาการ หรือประสานพบแพทย์เพื่อรับการตรวจรักษา ขอขอบคุณข้อมูลจาก T-News ขอบคุณค่ะ